แหมอาจารย์ทำไมเลือกเพลงเดือนเพ็ญ
คิดถึงบ้าน
ของ คิดถึงบ้าน
ชื่อจริงๆก็คิดถึงบ้านครับ
ชื่อจริงๆว่าคิดถึงบ้าน
ครับ
กำลังจะบอกอะไรคุณทักษิณหรือเปล่าครับ
เพลงนี้ในผีท่านอัศนีพระจันทร์
ครับ
แต่งว่าเพราะคิดถึงบ้านจริง
อืม
ตอนที่อยู่แถวเวียดนามนั้น
ตกลงมอบให้คุณทักษิณก็แล้วกัน ขอให้คุณทักษิณทำตัวเป็นคนดี
จะได้กลับบ้านเร็วๆเลย
จะได้กลับบ้านเร็วขึ้น
สิ่งที่จะมอบให้คุณทักษิณได้กับเพลงเพลงนี้ก็คือว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย เป็นเพลงเพื่อชีวิตเพลงเดียวที่รู้สึกจะอันดับหนึ่งมั้งที่ได้รับความนิยม จนกระทั่งมีการมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์
ครับ
รบรันพันตูกันนานมากเลยทีเดียวอะ จนในที่สุดเนี่ยนะสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่คุณทักษิณก็คือ ป้าลม ซึ่งเป็นภรรยาของนายผีเนี่ย แก้ไขปัญหาโดยวิธีการใดรู้ไหม คือมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องเงินทองเรื่องอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
ป้าลมได้ยกเพลงนี้ให้เป็นสมบัติสาธารณะไปเลย
อืม
เลยหมดปัญหาไป
อาตมา อาตมาเข้าใจถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้อง
ป้าลมเนี่ยนะ
ครับ
ที่บอกลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้
อ๋อป้าลม
นำรักจากห้วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ่ย
อืม
ป้าลมก็แก้ปัญหาอาตมาว่าป้าลมนี่ฉลาดมากเลย คือยกเพลงนี้ให้เป็นสมบัติสาธารณะตอนนี้ก็ไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์นะ คือเป็นแบบบุญนิยมมานะ
ครับ
เสียสละเต็มๆเลยทีเดียวอะ
อืม
อาตมาว่าถ้าคุณทักษิณมีวิถีชีวิตแบบ ป้าลมซึ่งเป็นภรรยาของผู้แต่งเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยคุณทักษิณก็จะ เป็นอมตะเหมือนเพลงเดือนเพ็ญเนี่ย
อืมวันนี้เราให้ปริศนาธรรมที่น่าสนใจนะครับถ้างั้นเราไปฟังกระทู้ถัดไปนะครับเชิญครับ
ครับ
อยากทราบว่ารัฐบาลเตือนบริษัทชินคอร์ปเจ้าของสัมปทานดาวเทียม เรื่องปล่อยให้มีการดักฟังโทรศัพท์ คืออยากรู้ว่าการดักฟังโทรศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ว่าในทางศาสนาจะผิดศีลหรือว่าเป็นบาป
คือมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องเงินทองเรื่องอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
ป้าลมได้ยกเพลงนี้ให้เป็นสมบัติสาธารณะไปเลย
อืม
เลยหมดปัญหาไป
อาตมา อาตมาเข้าใจถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้อง
ป้าลมเนี่ยนะ
ครับ
ที่บอกลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้
อ๋อป้าลม
นำรักจากห้วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ่ย
อืม แหมอาจารย์ทำไมเลือกเพลงเดือนเพ็ญ
คิดถึงบ้าน
ของ คิดถึงบ้าน
ชื่อจริงๆก็คิดถึงบ้าน
ชื่อจริงๆว่าคิดถึงบ้าน
ครับ
กำลังจะบอกอะไรคุณทักษิณหรือเปล่าครับ
เพลงนี้ในผีท่านอัศนีพระจันทร์
ครับ
แต่งว่าเพราะคิดถึงบ้านจริง
อืม
ตอนที่อยู่แถวเวียดนามนั้น
ตกลงมอบให้คุณทักษิณก็แล้วกัน ขอให้คุณทักษิณทำตัวเป็นคนดี
จะได้กลับบ้านเร็วๆเลย
จะได้กลับบ้านเร็วขึ้น
สิ่งที่จะมอบให้คุณทักษิณได้กับเพลงเพลงนี้ก็คือว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย เป็นเพลงเพื่อชีวิตเพลงเดียวที่รู้สึกจะอันดับหนึ่งมั้งที่ได้รับความนิยม จนกระทั่งมีการมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์
ครับ
รบรันพันตูกันนานมากเลยทีเดียวอะ จนในที่สุดเนี่ยนะสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่คุณทักษิณก็คือ ป้าลม ซึ่งเป็นภรรยาของนายผีเนี่ย แก้ไขปัญหาโดยวิธีการใดรู้ไหมป้าลมก็แก้ปัญหาอาตมาว่าป้าลมนี่ฉลาดมากเลย คือยกเพลงนี้ให้เป็นสมบัติสาธารณะตอนนี้ก็ไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์นะ คือเป็นแบบบุญนิยมมานะ
ครับ
เสียสละเต็มๆเลยทีเดียวอะ
อืม
อาตมาว่าถ้าคุณทักษิณมีวิถีชีวิตแบบ ป้าลมซึ่งเป็นภรรยาของผู้แต่งเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยคุณทักษิณก็จะ เป็นอมตะเหมือนเพลงเดือนเพ็ญเนี่ย